สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube พามาดูของใหญ่ครับวันนี้โกวิโก้ SK 200 Super X ของใหญ่นะวันนี้ ซอชับรุ่งเรือง เสียไหมส่งเข้าประกวด วันนี้รถมารวมทีมกันครับวันนี้ 2 ทีมนะ เนี่ยบริษัทเดียวนะ120เจ๊ง120เจ๊ง เลยเอา200มารวมทีมด้วยวันนี้ รถดำ7ครับ วันนี้ ความวุ่นวายจึงบังเกิด อันนี้โกเวโก้ SK 200 control โดยป๋าใสครับ อันนี้ ป๋าใสมืออาชีพนะ ลอกนาสวยๆเลย เราจะพามาดูกันว่าเขาใส่กี่ตัก รถใหญ่ๆแบบนี้ มาแล้ว มารวมทีมกันอยู่นี่1 2 3 4 5 6 7 7 คันนะวันนี้ ใส่เต็มกล่องไปเลย มา เร็วครับเร็วถ้า200นี่ ปุงกีใหญ่ รอกหน้านาแบบบางเฉียบเลย โอ้ แบบนี้มันไม่ได้ดินหรอกนี่ รอกบางเกิน มาแล้ว บาบิลลี่ เจ้ารถไฟนะ คันนั้น เนี่ย ป๋าใสแกใส่ดินสวยครับ <coughs> แต่ว่ามันตักบางเกินไปนะ ขูดออกเฉยๆ ถ้าขูดขนาดนี้นี่ รถเกี่ยวสบายครับ ลงได้ ไม่ติดหรอกแบบนี้นี่ โอ้ มันบางเกิน แทบไม่ได้เอาออกเลย มา โอ้ย เกาไปกว่าจะได้ตักขึ้น มันก็ช้าแล้วเนาะแบบนี้ มันมาเสียเวลารอเยอะครับแบบนี้ อยู่สองคันเลยนะวันนี้ ถ้าคันนั้นซ่อมเสร็จก็จะเอาตักด้วยกันเลย ถือว่าตะลุมบอนไปเลย จอดรอสามสี่คันเลย บางเนาะ โอ้ ทำอะไรรถไฟ เอ้า รถไฟทำอะไร <coughs> เสี่ยบิลลี่ ไปแล้ว มา แดดร้อนครับ แดดร้อนแล้ว เดือนกุมภามาแล้ว วันนี้วันที่ 1 กุมภา วันหวยออก ขอให้พี่น้อง FC ถูกหวยถูกรางวัลนะ ที่ผ่านมาดูแล้ว จะได้มีตังค์มีอะไร มาต่อกันกับเสี่ยยุทธครับ แดดร้อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ ครับ ขอบคุณครับ สองคันครับ